ครับนี่ก็คือย่านไชน่าทาวน์นะครับ ลักษณะเด่นของย่านนี้ก็คือว่านะก็เป็นย่าน คนจีนก็จริงนะครับ แต่ว่ามีความหลากหลายเป็นการผสมผสานนะครับของหลากหลาย วัฒนธรรมนะทั้งวัฒนธรรมจีน วัฒนธรรมทมิฬวัฒนธรรม มาเลเซียนะฮะแล้วก็วัฒนธรรมพุทธด้วยนะครับ ที่สามารถอยู่รวมกันได้อย่างปกติสุขนะครับก็ถือว่านี่คือเสน่ห์ของถนน เส้นนี้นะครับของประเทศสิงคโปร์
นี่คือไชน่าทาวน์ย่านชาวจีนที่ใหญ่ที่สุดและเป็นย่านที่คึกคักมากที่สุดในสิงคโปร์ เนื่องจากเต็มไปด้วยร้านค้าของฝาก ร้านอาหารและโรงแรมที่พัก ความเป็นมาของไชน่าทาวน์เริ่มตั้งแต่สมัยเซอร์สแตมฟอร์ด ลาฟเฟิลเข้ามาบุกเบิก และปรับเกาะเล็กๆให้เป็นจุดพักเรือสินค้าปลอดภาษี และได้แบ่งผังเมืองไว้สำหรับให้คนจากหลายเชื้อชาติเข้ามาตั้งรกรากตามสองฝั่งแม่น้ำสิงคโปร์ และได้จัดให้คนจีนรวมกลุ่มกันอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของแม่น้ำสิงคโปร์ ซึ่งกลายมาเป็นไชน่าทาวน์ที่ปรากฏอยู่ถึงปัจจุบัน ด้วยสถาปัตยกรรมตึกทรงโคโลเนียนถูกทาสีด้วยสีสันสวยงามผสมผสานความคลาสสิกเข้ากับความทันสมัยได้อย่างลงตัวไชน่าทาวน์แห่งนี้จึงเต็มไปด้วยสีสันความคึกคักตั้งแต่เช้ายันดึก และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของสิงคโปร์อีกแห่งหนึ่งที่นักท่องเที่ยวต้องไปเยือน เสน่ห์อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ย่านไชน่าทาวน์แห่งนี้น่าไปเที่ยวชมคือการอยู่ร่วมกันของคนหลากเชื้อชาติ และหลากหลายความเชื่อประกอบด้วยทั้งวัดฮินดู วัดพุทธ และมัสยิด กล่าวคือวัดฮินดูมีวัดศรีมาริอัมมัน เป็นวัดฮินดูเก่าแก่ที่สุดในสิงคโปร์อีกวัดหนึ่ง ถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2370 เพื่ออุทิศให้กับพระศรีมาริอัมมัน หรือพระแม่อุมาเทวี ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจสันติสุขและความงดงาม จุดเด่นของวัดแห่งนี้คือมีความสวยงามด้วยรูปแกะสลักจำนวนมาก และมีชื่อเสียงในเทศกาลทิมิติหรือเทศกาลลุยไฟ ช่วงเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายนของทุกปี
வருவாரு, எம்எம்கே அவர் வருவாரு. ஆ இங்க வந்துட்டு வருவாரு.
அவர் என்னைக்குமே அவருக்கு தெரியும். என்னைக்குமே அதுக்காக பிரார்த்தனை பண்ணுவாங்க.
அதான் நான் வந்து
எல்லாருக்காக டெய்லியும் பிரார்த்தனை.
10 பேர் நான் 10 பேர் நான் தான் கூட்டிட்டு போறாங்க.
கண்டிப்பா கண்டிப்பா.
นอกจากนี้ยังมีวัดพุทธคือวัดพระเขี้ยวแก้ว เป็นวัดขนาดใหญ่ตั้งอยู่กลางไชน่าทาวน์ โดยวัดแห่งนี้มีพระบรมสารีริกธาตุที่เป็นพระทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นรูปแบบสถาปัตยกรรมแบบจีน ถูกสร้างขึ้นมาเมื่อปีพ.ศ. 2548 ภายในวัดได้มีการรวบรวมพระพุทธรูปมาประดิษฐานไว้จำนวนมาก ซึ่งในแต่ละวันมีชาวสิงคโปร์และนักท่องเที่ยวเดินทางไปสักการะไม่ขาดสาย ส่วนมัสยิดคือมัสยิดจาเมเป็นมัสยิดที่ถูกสร้างโดยชาวอินเดียเป็นมัสยิดที่ถูกสร้างโดยสถาปัตยกรรมแบบอินเดียตอนใต้ภายในได้มีการรวบรวมหนังสือและคัมภีร์อัลกุรอานไว้จำนวนมากและเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมฟรี สำหรับสาเหตุสำคัญที่ทำให้ชาวสิงคโปร์จากหลายเชื้อชาติและหลากหลายความเชื่อทางศาสนาอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุขคือ นโยบายสังคมพหุชาติพันธุ์ของลีกวนยูอดีตผู้นำสิงคโปร์ โดยนายลีกวนยูได้กำหนดให้สิงคโปร์คงความเป็นพหุสังคมที่มีความหลากหลายทางเชื้อชาติและวัฒนธรรมต่อไป ความอยู่รอดของสิงคโปร์อยู่ที่การเป็นรัฐที่มีหลายเชื้อชาติและการสนับสนุนให้ทุกชุมชนภูมิใจในวัฒนธรรมและภาษาของตนโดยให้สอดคล้องกับลักษณะประจำชาติที่มีร่วมกันการรณรงค์ทางการเมืองอย่างต่อเนื่องในเรื่องความอยู่รอดของชาติทำให้เกิดการหล่อหลอมความคิดของกลุ่มชนหลายเชื้อชาติให้มีลักษณะร่วมเป็นชาวสิงคโปร์เหมือนกันโดยการรณรงค์เรื่องความสามัคคีความเป็นหนึ่งเดียวกันและความมั่นคงของรัฐซึ่งเป็นพื้นฐานในการสร้างชาติโดยมีสาระสำคัญ 5 ประการคือ 1. ชาติสำคัญกว่าชุมชนและสังคมสำคัญกว่าปัจเจกบุคคลซึ่งเป็นการเชิดชูความเป็นชาติเหนือกว่าปัจเจกบุคคล 2. ครอบครัวเป็นหน่วยพื้นฐานของสังคมดังนั้นสถาบันครอบครัวจึงเป็นรากฐานที่แท้จริงของสังคม 3. การให้การสนับสนุนช่วยเหลือกันในชุมชนและเคารพต่อปัจเจกบุคคลเป็นการสนับสนุนจารีตประเพณีที่ให้ผู้น้อยเคารพผู้ใหญ่ 4. การส่งเสริมฉันทามติแต่ไม่สร้างความขัดแย้งแสดงให้เห็นว่าการตัดสินใจใดๆก็ตามควรเน้นการเห็นพ้องต้องกันมากกว่าการแข่งขันและการถกเถียงกัน 5. ส่งเสริมและประสานความกลมกลืนด้านเชื้อชาติและศาสนาดังนั้นจึงต้องสร้างความสามัคคีกันระหว่างประชาชนเพราะสิงคโปร์เป็นประเทศที่รวมกันของความหลากหลายทางเชื้อชาติและศาสนา สำหรับสิงคโปร์มีความหลากหลายของเชื้อชาติศาสนามีทั้งเชื้อชาติจีนซึ่งนับถือพุทธ70%อินเดียนับถือฮินดู20%มาเลที่นับถืออิสลาม8%และคริสต์2%แต่ชาวสิงคโปร์อยู่กันอย่างสงบไร้ปัญหาด้านเชื้อชาติและศาสนาดังนั้นจึงเป็นสังคมแบบพหุวัฒนธรรมที่น่าศึกษายิ่งที่ประเทศไทยไม่ควรมองข้าม
ผู้ชมครับนี่ก็คือการอยู่รวมกันแบบพหุสังคมของประเทศสิงคโปร์ที่ถือว่าเป็นเสน่ห์มากๆเลยนะฮะเชื่อว่านะครับถ้า ทุกชาติทุกภาษานะครับไม่เอาความแตกต่างเหล่านี้มาเป็นตัวกีดกั้นซึ่งกันและกันแล้วนะครับก็จะทำให้เกิดสังคมที่น่าอยู่สันติสุขปกติสุขเหมือนอย่างประเทศสิงคโปร์ครับ